เขาจะกระถือเมื่อก่อนเขาจะกระเด็ดสองสามงวดเลย
อ๋อ โอ้เขาเจ้ามาขอเอาโชคอยู่นี่บ่พระอาจารย์
ต่อกัน ต่อกัน
ครับ โอ้นะครับอันนี้พระอาจารย์รับปั้นเองอันนี้เป็นพระอิหยังนี่ครับพระอาจารย์กำลังปั้นอยู่
ต่อ ลีลาโอ้พระไอ้ศิวลี
พระศิวลี
ศิวลีอะไรพระอุปคุต
โอ้ศิวลีแล้วครับอุปคุต โอ้องค์องค์นี้เป็นอุปคุตแล้วแล้วแม่นบ่นี่ครับ
พุทธแค่นี้แค่ยังยังรายละเอียด
โอ้ยังรายละเอียดนะครับ
ละเอียด
ศิวลีอุปคุต อันนั้นก็เป็นยักษ์
อะไรเป็นพระเวสสุวรรณ
โอ้ท้าวเวสสุวรรณ ป๊าดพระอาจารย์คือว่าเฮ็ดงามคักงามแน่แต่ท่านผู้ชม นี่นะครับวัดอิหยังก่อนนี่พระอาจารย์
วัดโชคสำราญ
วัดโชคสำราญนะครับ ป๊าดนี่นะครับปั้นเองเด้อท่านผู้ชม ปั้นเอง นี่นะครับ
เดี๋ยวง่ายเราเทพื้นแล้วก็จะได้ พญานาคนี่ก็จะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
โอ้สีเทพเพื่อนมองนี่ละกะเทียนเฮ็ดพญานาคอีก
พื้น เทรูปเทพอีก
โอ้ยนะครับ
ปั้นรูปเทพอีก
ปั้นลูกเทพขึ้นอีก
ไว้โยมพออยู่
นี่นะครับพระอาจารย์เราดูครับนะครับคุณนะครับ เพิ่นมีฝีมือพญานาคอยู่หน้าวัดนี่ก็ปั้นเองมันบ่พระอาจารย์
ปั้นเองวัดปั้นเอง
นี่นะครับพญานาคที่หน้าวัดนะครับวัดโชคสำราญเด
โอ้ ปู่มุจลิ้น
อ บ้านเอียงก่อนนี่พระอาจารย์
บ้านโชคอำนวย
บ้านโชคอำนวยนะครับ นี่นะครับป้างามคักงามแน่
เขาไม่ได้เรียนดอกหวยก็ได้เพราะว่าพ่อบ่ซื้อหวยแต่ว่า จุดธูปไว้เขาเจ้าบ่ให้เขาเจ้าก็ ต้องบวงสรวงไอ้ องค์พุทธลินมันก็
ครับ
ได้อันเดียวกันหมด
โอ้พระเจ้าก็ได้โชคเนาะงวดนี้พระอาจารย์ได้จุดไปจุดธูปไป
อันนี้จุดเด่น นี่
โอ้มือเอื้อนแล้วเด้นี่พระอาจารย์
จุดจุดนี้ล่ะนี่จุดนั้นจุดเป็น
โอ้สุเทียสิจุดว่าแต่ว่างวดนี้บ่ทันได้จุดว่าติครับ
บ่ค่าฝนค่าลมอยู่
ค่าฝนค่าลมเลยบ่ได้จุดให้แม่ออกเนาะ
เราก็ถามอยู่มื้อเช้าว่าท่านจุดได้อะไร
โอ้ยนะครับผมล่ะเสียดายเนาะ มันก็จ้อมื้อจ้อวันแล้วผมเลยเข้ามา
ท่านมันนี่ก็ฝนตกลมตกลมผมจุด
เบิ่งซั้นดอก ครับ
ที่นี่
กันเองเด้อท่านผู้ชม
มากันเลย สามตัวของกันก็ได้ มันมากันตรงๆกันนี่เลย
ครับ
จุดไว้แต่หลวงพ่อบ่ซื้อดอก
อ๋อหลวงพ่อบ่มักซื้อ
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น
บ่เล่นคันย้านโยมบ่ถามก็บ่ได้เว้าให้ฟังซ้ำแม่นบ่พระอาจารย์
บ่ บ่
นี่นะครับ
สัตว์
โอ้งามคัก พู้นน่ะ
เฮ็ด กีฬาเท่าสิแล้วเนาะตอน
ครับ
มื้อใดโยมเขาเจ้าว่างเขาเจ้าก็ลงซอยอยู่ดอกว่า
อ๋อข้างหลังก็เป็นไอ้อิหยังก็พญายักษ์คือกันบ่ครับ
เออเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณโอ้นะครับแล้วไปองค์หนึ่งแล้ว
ท้าววิรูปักโขวิรูปักโขท้าวกุเวรราช
ครับ ครับ อืมเฮ็ดดีเนาะพระอาจารย์เนาะ
รายละเอียดกันมันครบนี่ก็ค่อยสิได้ลงลงสี
ครับ
สิลงพื้นลงหยัง
อ๋อนะครับ
แต่งตรงหยัง
จั่งได้แต่งเนาะ ท่านผู้ชม แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นกำลังปั้นนี่ล่ะพระศิวลีโอ้ยหยังก่อครับศิวลี
บ่ดี
ศิวลีนะครับ
อันนั้นอุปคุตบ่ใครมีผู้เห็นดอกอันนั้นอุปคุต
อ๋ออันนี้บ่เคยเห็นจักเที่ยพระอุปคุตเพิ่นว่า อันนี้หาเบิ่งยากนะครับเนาะ หาเบิ่งยากพระอุปคุตนี่
เวลาเฮา เวลาเขาจะเฮ็ดบุญเขาเวก็จะไปเชิญอุปคุตนะ
โอ้เวลาเฮ็ดบุญพระเวสสิไปเชิญพระอุปคุตนี่มาว่าซั่นนะครับ
นี่ นี่ล่ะ นี่ล่ะเชิญมาแต่เช้านี่ล่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เลี้ยวขึ้นมาเลี้ยวตกแต่งบ้านขึ้นน้ำ
แต่ว่าพระอาจารย์รูปขึ้นนี่บ่แม่นตัวเลขขึ้นบ่เนี่ย
อืมจังซั่นเด้อ
โอ้ตัวเลขขึ้นอยู่บาทอีหลีเด้อพระอาจารย์นี่แม่นบ่นี่
ให้ครับผมรู้จักนำเด้อ
โอ้ลูบไปลูบมานี่เห็นตัวเลขขึ้น หกหนึ่งนี่อีหลีเด้อพระอาจารย์นี่ หกหนึ่งเด้อนี่ โอ้นะครับตัวเลขขึ้นหกหนึ่งนี่นี่ขึ้นอยู่บาทพระอาจารย์รูปบาทนะครับ
อืม
เอาคือแปลกแต่ผมมาก็ได้เห็นตัวเลขด้วย
เด้อ
หกหนึ่ง หนึ่งนี่เลขหกเนี่ย นี่เลขหนึ่ง เห็นตัวเลขหกหนึ่งอยู่บาทเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าบาทสิเป็นผล โอ้ยนะครับนี่ได้มาพ้อพระอาจารย์เพิ่นพอดี เพิ่นกำลังลูบบาทลอยๆอยู่เพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นเห็นตัวเลขหกหนึ่งอยู่บาท นี่นะครับอยู่บาทหน่วยนี่นะครับเนาะแต่ว่าบาทหน่วยกลมๆก็สิเป็นศูนย์สิเป็นหกหนึ่งศูนย์นี่ล่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอามากก็ค่อยตามเป็นเพียงแนวทาง มาเว้าสู่ฟังนะครับหกหนึ่งศูนย์ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อเพื่อมีโชคมีลาภนำพระอาจารย์เพิ่น นะครับได้โชคได้ลาภแล้วก็ เพื่อได้ปูนมาซอยพระอาจารย์เพิ่นจักสอบนะพระอาจารย์เนาะ <laughs> นี่นะครับเพื่อได้ปูนได้หยังมาซอยพระอาจารย์เพิ่น
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ยากนำเงินเท่าใดบ่ได้ยากนำของของ
อืม ครับ ครับนี่นะครับ
ส่วนมากก็ปัจจัย
เออผู้ใดอยากมาซอยแหน่ก็มาได้เนาะพระอาจารย์เนาะ
ของ แม่น
นี่นะครับ ปูนก็จักสอบสองสอบพระพระอาจารย์เพิ่นได้ปั้นเล่นไปนะครับ นี่เด้อหกหนึ่งศูนย์เด้อท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลข งามอีหลีว่าหันตัวแดง จึ้งครึ่งขึ้นนะ ผลพระรวยเห็นแต่เพิ่นรูปลอยๆอยู่ก็ได้เหลียวเบิ่งเห็นตัวเลขหกหนึ่ง แล้วคิดว่าบาทนี่น่าสิเป็นศูนย์นะครับบาทเพราะว่าเป็นหน่วยกลมๆนะครับเอานะครับก็ลองพิจารณาเบิ่ง